สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ BoonNews กับดิฉันประมวลชนะจรัสโชติพัฒน์ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม BoonNews ได้ทาง Facebook BoonNews YouTube ช่องข่าว BoonNews พร้อมทั้งรับชมและทบทวนได้ใน ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี จี บี เอ็น ด้วยค่ะ และในวันนี้ก่อนที่จะไปรับชมข่าวที่น่าสนใจ เราไปติดตามรับฟังธรรมะและโอวาทอันทรงคุณค่ากันก่อนค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ BoonNews ประจำวันอังคารที่ สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับดิฉันประมวลชนะจรัสโชติพัฒน์ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม BoonNews ได้ทาง Facebook BoonNews YouTube ช่องข่าว BoonNews และยังสามารถรับชมและทบทวนได้ใน ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี จี บี เอ็น ด้วยค่ะ และในวันนี้ก่อนที่จะไปรับชมข่าวที่น่าสนใจ เราไปติดตามรับฟังธรรมะและโอวาทอันทรงคุณค่ากันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่า ต้องฝึกใจให้คิดแต่เรื่องบุญกุศล สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ควรคิด คิดแล้วใจเป็นบุญกุศล ถ้าใจคิดเรื่องไม่ดี แล้วเรามีสติยั้งคิดได้ก็นิ่งเสีย ให้ใช้สติพิจารณาว่าเราคิดไม่ดีในเรื่องอะไรบ้าง แล้วใช้ปัญญาสอนตัวเองว่าจะไม่คิดอย่างนี้อีก เหมือนขับรถ เมื่อเบรกแล้วจะยังไม่หยุดทันที ความเฉื่อยยังมีอยู่ ใจก็เช่นกัน ยังมีความเฉื่อยหลงค้างอยู่ในใจ ทำให้ใจเศร้าหมอง รู้ทันเสียเพียงครึ่ง รู้ไม่ถึงเสียทั้งหมด ตอนแรกๆก็ต้องฝึก ซึ่งอาจจะมีใจไปตามมันบ้าง แต่ต่อไปจะสามารถตัดใจไม่คิดได้เลยทั้งหมด พอรู้ว่าสิ่งนี้ไม่ดี ก็ไม่คิดตัดฉับได้ทันที ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับการฝึกฝน ศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมธาราสายไหมกรุงเทพมหานครจัดกิจกรรมงานบุญพิธีทอดผ้าป่าถวายเครื่องปรับอากาศและพิธีวางดวงแก้วสิริมหามงคลณซุ้มประตูอาคารใจสว่างค่ะ โดยทางศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมธาราสายไหมกรุงเทพมหานครได้จัดงานบุญพิธีทอดผ้าป่าถวายเครื่องปรับอากาศและพิธีวางดวงแก้วสิริมหามงคลณซุ้มประตูอาคารใจสว่างเมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ในวันนั้นได้มีคณะเจ้าภาพรวมทั้งศรัทธาสาธุชนทั้งคนเก่าและคนใหม่มาร่วมสร้างบุญสร้างมหาทานบารมีโดยริ้วขบวนอัญเชิญผ้าป่าของท่านเจ้าภาพศรัทธาสาธุชนพร้อมด้วยคณะประธานรองและประธานเอกผ้าป่าได้อัญเชิญผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีด้วยความปิติเบิกบานใจในบุญ ได้แก่กัลยาณมิตรภัควัฒน์ทิติวัฒน์เมธากัลยาณมิตรอุไรวรรณรุ้งพลายและได้รับความเมตตาจากพระศักดิ์ชายคุณยุตโตเป็นประธานสงฆ์ทั้งนี้ท่านประธานสงฆ์ได้นำผู้มีบุญปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้บริสุทธิ์หยุดนิ่งด้วยใจที่เป็นสุขในการเป็นภาชนะรองรับบุญจากการทอดผ้าป่า ก่อนที่ท่านประธานผ้าป่าได้แก่กัลยาณมิตรภัควัฒน์ทิติวัฒน์เมธาและกัลยาณมิตรอุไรวรรณรุ้งพรายจะนำกล่าวคำถวายผ้าป่า ในส่วนของคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่า พร้อมกันนี้ท่านเจ้าภาพยังได้นำกล่าวคำถวายต่างๆดังนี้ พิธีกล่าวคำถวายเครื่องปรับอากาศเป็นสังฆทานเจ้าภาพนำกล่าวคำถวายคือกัลยาณมิตรสุวิมลอุดมศรี พิธีกล่าวคำถวายผ้าไตรเจ้าภาพนำกล่าวคำถวายคือกัลยาณมิตรสุนันท์บุญช่วยชีพและกัลยาณมิตรรวิภานันท์พัฒนทองพิธีกล่าวคำถวายอาคารปฏิบัติธรรมเจ้าภาพนำกล่าวคำถวายคือกัลยาณมิตรอดุลและกัลยาณมิตรสมใจชัยพุทธพิธีกล่าวคำถวายคิลานาเภสัชเจ้าภาพนำกล่าวคำถวายคือกัลยาณมิตรสิรินติยานนท์ ส่วนพิธีกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรมเจ้าภาพนำกล่าวคำถวายคือกัลยาณมิตรโสพลและกัลยาณมิตรพัชราพรแสงรุ่งเรืองในโอกาสนี้ประธานเอกและประธานรองก็ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์เพื่อนำไปใช้ตามวัตถุประสงค์ของการจัดงานบุญทอดผ้าป่าในวันนั้นคือถวายเครื่องปรับอากาศติดตั้งภายในอาคารใจสว่างณศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมธาราสายไหม เพื่อประโยชน์เป็นเครื่องให้ความเย็นแก่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่ในทิศทั้งสี่ทั้งที่มาแล้วและยังมิได้มาอันจะส่งผลโดยตรงต่อสุขภาพของผู้ที่มาใช้สถานที่แห่งนี้ ซึ่งคณะเจ้าภาพต่างน้อมถวายปัจจัยไทยธรรมด้วยใจใสๆนับเป็นบุญใหญ่ของทุกๆท่านที่ได้มาร่วมกันสละทรัพย์สนับสนุนงานพระพุทธศาสนา และกิจกรรมงานบุญในช่วงสุดท้ายของวันนั้นคณะเจ้าภาพพร้อมด้วยสาธุชนผู้มีบุญก็ได้ร่วมประกอบพิธีวางดวงแก้วสิริมหามงคลณซุ้มประตูอาคารใจสว่างโดยมีพระศักดิ์ชายคุณยุตโตเมตตานำสาธุชนปฏิบัติธรรมทำใจหยุดใจนิ่งให้ใสบริสุทธิ์ ทั้งนี้ยังได้นำอธิษฐานจิตก่อนที่จะได้มอบพานดวงแก้วและรัตนชาติให้แก่ท่านเจ้าภาพและคณะสงฆ์ได้วางดวงแก้วสิริมหามงคลเป็นปฐมฤกษ์ณซุ้มประตูอาคารใจสว่างฝั่งซ้ายในส่วนของท่านประธานรองและประธานเอกก็ได้วางดวงแก้วณซุ้มประตูอาคารใจสว่างฝั่งขวา พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้สวดชยันโต นอกจากนี้สาธุชนยังได้ร่วมการโปรยรัตนชาตินับเป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาพิเศษที่ทุกท่านได้มาร่วมกันสั่งสมบุญกันเป็นทีมด้วยความอเลิศเบิกบานในบุญกันทั่วหน้าค่ะ
เริ่มแรกตั้งแต่เริ่มศูนย์นี่ก็คือมีแต่เสากับหลังคานะคะข้างล่างก็จะเป็นสแลนสีเขียวยังไม่ได้เทไม่ได้เทพื้นปูนเลยค่ะ ก็ค่อยๆทำมามีส่วนร่วมทุกๆบุญค่ะยิ่งเห็นสิ่งก่อสร้างนะคะที่เริ่มขึ้นทีละอย่างทีละอย่างที่เรามีส่วนร่วมด้วยเราก็รู้สึก ปลื้มใจอะค่ะยิ่งเห็นสาธุชนมาร่วมบุญกันเยอะๆขนาดนี้ก็รู้สึกปิติใจปลื้มใจค่ะ ก็วันนี้นะคะเป็นวันทอดผ้าป่าได้มีการถวายแอร์ แอร์เครื่องปรับอากาศนะคะอันนี้ส่งตรงนี้เนี่ยเราอยู่ไหนเราก็จะเย็นกายเย็นใจนะคะไม่ทุกข์ใจไม่ร้อนใจนะคะทุกครั้งที่มาทำบุญก็เต็มที่เต็มกำลังเต็มความปลื้มทุกๆครั้งนะคะตั้งจิตตั้งใจมาจากบ้านทุกๆครั้งค่ะ ปลื้มปิติทุกขณะจิตที่ได้มีส่วนร่วมในบุญของศูนย์ธรรมธาราสายใหม่ของเรานะคะขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะคะที่ได้มีส่วนร่วมได้มาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลกันด้วยกันในวันนี้นะคะ
ดีใจครับผมที่ที่ได้มาร่วมงานในวันนี้นะฮะ ศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมธารานะครับผม กิจกรรมนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนา นะฮะสร้างสัมพันธ์ในกลุ่มนะครับผมทั้งยังได้ทำบุญนะฮะได้ร่วมสร้างร่วมบริจาคเครื่องปรับอากาศนะครับผมถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมาก ความรู้สึกวันนี้คือปลาบปลื้มใจมากๆครับผมที่เราทอดผ้าป่าในวันนี้ผมมองว่าเครื่องปรับอากาศเป็นสิ่งจำเป็นมากนะฮะสำหรับน้องๆที่มาศึกษาธรรมะ สามเณรหรือว่าพระภิกษุสงฆ์ที่มาที่ต้องมาบวชนะครับผมอากาศบ้านเราช่วงนี้ร้อนครับผมเครื่องปรับอากาศจำเป็นมากครับผม โอ้ปลาบปลื้มปิติมากครับ เป็นครั้งแรกนะครับผมที่ได้โปรยรัตนชาติสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับผมอยากร่วมงานพระป่านะฮะเครื่องปรับอากาศครั้งนี้เรียนเชิญครับผมที่นี่จัดทราบข่าวว่าจัดทุกเดือนนะฮะ ลองมา ปฏิบัติกันดูลองมาเที่ยวกันดูนะครับผมมาบริจาคกันดู คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีๆสำหรับพวกเราครับ
พระธรรมทูตสายต่างประเทศวัดพระธรรมกายได้ถวายอัฐบริขารแก่พระภิกษุเข้าอบรมพระธรรมทูตสายต่างประเทศรุ่นที่ สามสิบ ค่ะ พระอาจารย์อนันต์ ตโมนุโท ผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักสาธารณูปการวัดพระธรรมกายประธานพระธรรมทูตสายต่างประเทศรุ่นที่ ยี่สิบแปด วัดพระธรรมกายพร้อมด้วยพระธรรมทูตสายต่างประเทศรุ่นที่ ยี่สิบหก และรุ่นที่ ยี่สิบเจ็ด วัดพระธรรมกายได้นำอัฐบริขารอาทิ ร่ม ไฟฉาย อาสนะ อาหารแห้ง ถวายเป็นสังฆทานแด่พระภิกษุผู้เข้ารับการอบรมพระธรรมทูตสายต่างประเทศรุ่นที่ สามสิบ โดยได้รับความเมตตาจากพระมหาสุรศักดิ์ ปัจจันตเสโน รองอธิการบดีฝ่ายกิจการต่างประเทศ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ประธานคณะกรรมการดำเนินงาน โครงการอบรมพระธรรมทูตสายต่างประเทศ รุ่นที่ สามสิบ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมด้วยพระครูสุตตรัตนบัณฑิต ผู้อำนวยการวิทยาลัยพระธรรมทูต เลขานุการคณะกรรมการดำเนินงานโครงการ และคณะผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ วิทยาลัยพระธรรมทูต และวิเทศสัมพันธ์ ถวายการปฏิสันถาน ณ ห้องประชุมเธียเตอร์ซี อาคารเรียนรวม มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยปีนี้มีพระภิกษุวัดพระธรรมกาย เข้าอบรมพระธรรมทูตสายต่างประเทศรุ่นที่ สามสิบ จำนวน ยี่สิบ รูป ร่วมกับพระภิกษุจากวัดต่างๆ ทั่วประเทศกว่า หนึ่งร้อย รูป โดยทำการอบรมระหว่างวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม ถึงวันที่ แปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้ อำเภอบางกล่ำ จังหวัดสงขลา จัดพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ โดยภายในงานคณะสงฆ์นำสาธุชน สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร อาราธนาศีลห้า พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้สวดธรรมนิยาม และนำประกอบพิธีบุพเปตพรี เพื่ออุทิศส่วนกุศล ให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยตัวแทนสาธุชนได้นำกล่าวถวาย มัตตกะภัตตาหารเป็นสังฆทานจากนั้นก็ได้ร่วมกันน้อมถวายผ้าไตรและปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ สำหรับการจัดพิธีบุพเปตพรีในทุกวันพระ ทางศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้ ต้องการให้สาธุชนได้มีโอกาสหันกลับมาทบทวนการทำความดี โดยการทำทาน รักษาศีล เจริญสมาธิภาวนามากขึ้นเป็นพิเศษ และมีโอกาสรักษากาย วาจาใจ ให้บริสุทธิ์ด้วยการละชั่วทำดี ทำจิตใจให้ผ่องใส ผ่านการแสดงออกเป็นรูปธรรมคือการรักษาศีล ทั้งยังได้น้อมบุญนี้อุทิศให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว ซึ่งทุกท่านที่มาร่วมงานต่างมีความสุข อิ่มบุญกันทั่วหน้า และจะทำหน้าที่กัลยาณมิตร ชักชวนบุคคลอันเป็นที่รัก ให้มาร่วมงานบุญกันอีกในครั้งต่อๆไปค่ะ คุณผู้ชมคะ ในช่วงนี้เราไปรับชมภาพบรรยากาศ การทำหน้าที่ชวนบวชของคณะพระอาจารย์ และผู้นำบุญชวนบวชจังหวัดสุรินทร์และจังหวัดขอนแก่น ซึ่งได้ลงพื้นที่อย่างตลอดต่อเนื่องทุกวัน เพื่อนำข่าวโครงการบรรพชาสามเณร ห้าพัน รูป ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ไปประชาสัมพันธ์ เชิญชวนน้องๆเยาวชนชาย ให้เข้าร่วมโครงการเราไปรับชมพร้อมทางร่วมอนุโมทนาบุญกับการทำหน้าที่ชวนบวชกันค่ะ พระอาจารย์และทีมงานชวนบวชจังหวัดสุรินทร์ได้ลงพื้นที่ชวนบวชสามเณรในโครงการบรรพชาสามเณร ห้าพัน รูป ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงเรียนบ้านลุมพุก จังหวัดสุรินทร์ซึ่งมีนักเรียนสนใจสมัครเข้าร่วมโครงการกันหลายคน ในส่วนของนักเรียนหญิงที่ไม่สามารถบวชได้ ก็ได้ตั้งใจไปชักเชิญชวนเพื่อนๆนักเรียนชาย ให้มาร่วมบวชในโครงการนี้ โดยเยาวชนผู้เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ จะเป็นผู้สืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป และการทำหน้าที่ชวนบวชนับเป็นภารกิจสำคัญของทีมงานทุกท่าน เพราะทำให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรือง ด้านพระอาจารย์จากธุดงคสถานแก่นตะวันจังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยพระสงฆ์จากวัดกัลยาณมิตร และผู้นำบุญชวนบวช ก็ได้ลงพื้นที่ชวนบวชสามเณรกันอย่างคึกคัก ตามหมู่บ้านต่างๆ ในจังหวัดขอนแก่น ถึงที่บ้าน เพื่อขออนุญาตจากผู้ปกครอง ให้บุตรหลานได้เข้าร่วมบวช โดยผู้ปกครองบางท่านเมื่อได้รับฟังข้อมูลแล้ว เห็นว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่มีประโยชน์มากๆ จึงได้ตัดสินใจให้บุตรหลานเข้าร่วมบวชในโครงการ เพราะนอกจากบุตรหลานจะได้ใช้เวลาว่างในช่วงปิดภาคเรียนให้เกิดประโยชน์แล้ว ยังได้บวชเพื่อทดแทนคุณบิดามารดา ฝึกฝนอบรมตนเอง ศึกษาธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยในช่วงอบรมจะมีพระพี่เลี้ยงคอยให้คำแนะนำดูแลอย่างใกล้ชิดซึ่งจากการลงพื้นที่ของพระอาจารย์ในแต่ละวัน ก็ได้รับความสนใจจากน้องๆเยาวชน สมัครเข้าร่วมโครงการกันหลายคนค่ะ คุณผู้ชมคะ ในช่วงนี้เราไปรับชมข่าวสารงานบุญที่ต่างประเทศกันบ้างค่ะ โดยวัดพระธรรมกายสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดน ได้จัดงานบุญพิธีมุทิตา อายุวัฒนมงคล ห้าสิบสี่ ปี พระมหาบุญมาคุตตปุญโญ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดนค่ะ ณ วัดพระธรรมกายสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดน คณะกัลยาณมิตรได้พร้อมใจกันมาร่วมงานบุญพิธี มุทิตาอายุวัฒนมงคล ห้าสิบสี่ ปี พระมหาบุญมาคุตตปุญโญ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายสต็อกโฮล์ม โดยพระมหาเฉลิมชัย ฉันทชโย รองเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดน เป็นประธานจัดงานบุญมุทิตาอายุวัฒนมงคลในครั้งนี้ ภายในงานได้รับความเมตตาจากคณะสงฆ์มาเจริญพระพุทธมนต์ประกอบด้วย พระครูวิเทศกิจจาธร พระมหาอาจอาชัญญชโย ปริญญาธรรมเก้าประโยค และพระนิกรสิริพันโท จากนั้นพระมหาบุญมาคุตตปุญโญ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายสต็อกโฮล์ม ได้ทอดผ้าบังสุกุลจีวร เพื่ออุทิศส่วนกุศลแก่ผู้มีพระคุณ ก่อนที่ผู้มีบุญทุกท่านจะได้น้อมถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ที่ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ พร้อมกันนี้ลูกพระธรรมวัดพระธรรมกายสต็อกโฮล์มก็ได้ถวายมุทิตาสักการะแด่พระมหาบุญมาคุตตปุญโญ และในโอกาสนี้พระมหาบุญมาคุตตปุญโญก็ได้ให้ข้อคิดในการสร้างบารมีแก่ลูกพระธรรมวัดพระธรรมกายสต็อกโฮล์มซึ่งสร้างความปลาบปลื้มปิติให้แก่ทุกท่านเป็นอย่างมากค่ะ ไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อที่วัดภาวนาซานดิเอโกประเทศสหรัฐอเมริกาได้จัดปฏิบัติธรรมกัลยาณมิตรครั้งที่หนึ่งและพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานค่ะ สำหรับการจัดปฏิบัติธรรมกัลยาณมิตรครั้งที่หนึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมาโดยในวันแรกพระครูสมุทรณรงค์ทันตจิตโต ได้นำสาธุชนรวมใจปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้ใสสะอาดก่อนที่จะได้ร่วมกันถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ภาคบ่ายพระครูสมุนรงค์ทันตจิตโต ได้แสดงธรรมเรื่องหลักสี่สอคือสติสบายสม่ำเสมอสังเกตเพื่อการปฏิบัติธรรมอย่างมีความสุขและมีผลการปฏิบัติธรรมที่ก้าวหน้าส่วนภาคค่ำพระอนุชิตติขวีโรเจ้าอาวาสวัดภาวนาซานดิเอโกได้นำทุกท่านสวดมนต์ทำวัดเย็นและปฏิบัติธรรมร่วมกันค่ะ ส่วนในวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด มีนาคมในภาคสายทุกท่านได้ปฏิบัติธรรมร่วมกันตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโย เมื่อถึงเวลาสว่างได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้าและประกอบพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรทวัฒน์โกปอลและกัลยาณมิตรอแมนดราแมคคราวเป็นประธานนำกล่าวคำถวายพร้อมกันนี้คณะประธานและสาธุชนทุกท่านก็ได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์และในโอกาสนี้พระครูสมุณรงค์ทันตจิตโต ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถาก่อนที่ทุกท่านจะได้ตักบาตรและถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์เพื่อสืบสานวัฒนธรรมอันดีงามของชาวพุทธ ส่วนในภาคบ่ายพระครูสมุณรงค์ทันตจิตโต ได้แสดงธรรมเกี่ยวกับความโชคดีที่ได้รู้จักการสร้างบารมีกับมหาปูชนียาจารย์และนำสาธุชนปฏิบัติธรรมก่อนที่พระอาจารย์จะได้สอบถามผลการปฏิบัติธรรมซึ่งทุกท่านมีผลการปฏิบัติธรรมที่ดีและมีความสุขยังความปลาบปลื้มใจให้แก่ทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้เป็นอย่างมากค่ะ ทางด้านวัดพระธรรมกายมินเนโซตาประเทศสหรัฐอเมริกาก็ได้จัดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์และพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชลูกนิมิตมหาสมบัติเพื่ออัญเชิญประกอบพิธีประดิษฐานลูกนิมิตผูกสีมาสถาปนาอุโบสถ แปดสิบ ปีหลวงพ่อธรรมชโยณ วัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ โดยภายในงานเมื่อท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์เข้าสู่ศูนย์กลางพิธีแล้ว ก็ได้นำผู้มีบุญทุกท่าน สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรมตามเสียงหลวงพ่อธรรมชโย ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้เจริญพระพุทธมนต์บทเจ็ดตำนาน ส่วนสาธุชนก็ได้ประกอบพิธีถวายแผ่นสุวรรณบัตร โดยมีกัลยาณมิตรหวานธรรม เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ก่อนที่ท่านประธานสงฆ์ คณะสงฆ์ คณะเจ้าภาพ และสาธุชนผู้มีบุญ จะได้ร่วมปิดแผ่นทองลูกนิมิตตามลำดับ จากนั้นเป็นพิธีถวายกองบุญครัวมหาทาน โดยมีกัลยาณมิตรหรั่ง เสงสมบัติ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายกองบุญยานพาหนะ โดยมีกัลยาณมิตรก้านแก้ว อินทรประดิษฐ์ และกัลยาณมิตรมณีไล จันทราศรี เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายมินเนโซตา เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ประธานบุญพิธีทั้งสี่คณะ และสาธุชน ก็ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้น้อมนำทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโย มาถ่ายทอด เพื่อเป็นข้อคิดในการสร้างบารมี จากนั้นคณะประธานบุญพิธีและสาธุชน ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ค่ะ คุณผู้ชมคะ ในวันนี้ BoonNews มีท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและพื้นที่ปริมณฑล รวมทั้งยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศ เราไปรับชมกันค่ะว่ามีจังหวัดไหนบ้างที่ติดท็อป สิบ ค่ะ สำหรับท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอันดับที่หนึ่ง นครหลวงหนึ่ง อันดับที่สอง นครหลวงห้า อันดับที่สาม นครหลวงหก อันดับที่สี่ นครหลวงเก้า อันดับที่ห้า นครหลวงสิบสอง อันดับที่หก นครหลวงสิบหก อันดับที่เจ็ด นครหลวงสิบเอ็ด อันดับที่แปด นครหลวงสิบเจ็ด อันดับที่เก้า แก้วภูธรแปด อันดับที่สิบ นครหลวงสิบ ส่วนท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศ อันดับที่หนึ่ง จังหวัดขอนแก่น อันดับที่สอง จังหวัดมหาสารคาม อันดับที่สาม จังหวัดร้อยเอ็ด อันดับที่สี่ จังหวัดอ่างทอง อันดับที่ห้า จังหวัดอำนาจเจริญ อันดับที่หก จังหวัดสระบุรี อันดับที่เจ็ด จังหวัดชลบุรี อันดับที่แปด จังหวัดชัยนาท อันดับที่เก้า จังหวัดตาก อันดับที่สิบ จังหวัดตราด และในช่วงนี้ BoonNews มีข่าวประชาสัมพันธ์มาแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบกันค่ะ ขอเชิญชวนผู้มีบุญทั่วโลกร่วมสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรด้วยยอดสวด หกพันสองร้อยสามสิบสี่ ล้านจบ เนื่องในวันพระขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สี่ ตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สวดแล้วส่งยอดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟอร์ไบเทิลเวิลด์ ดอท คอม ค่ะ ขอเชิญร่วมพิธีร่วมบุญบรรพชาสามเณร ห้าพัน รูป ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ บ้านแก้วเรือนทองคุณยายอาจารย์ สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ ห้า สี่ สอง ห้า สี่ หนึ่ง และ ศูนย์ หก สี่ สี่ หก เก้า หก เก้า ห้า หนึ่ง ค่ะ ขอเชิญเยาวชนชายอายุระหว่าง สิบถึงสิบแปด ปี สมัครเข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณร ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยสมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมประจำจังหวัดทั่วประเทศ ซึ่งจะอบรมระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ถึงวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ ขอเชิญเยาวชนชายเข้าร่วมบรรพชาเป็นสามเณรในโครงการหน่อแก้วประเรียนธรรมรุ่นที่ สิบสอง โดยจะอบรมระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ถึง ยี่สิบสาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ค่ายจองแชมป์ หมู่กุฏิสามเณรประเรียนธรรม วัดพระธรรมกาย รับสมัครออนไลน์ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง ห้า เจ็ด เก้า เก้า สาม สอง แปด และ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สอง แปด แปด หนึ่ง ค่ะ และทั้งหมดนี้คือข่าวสารงานบุญที่ทางเราได้รวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้รับชม และร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ ปิดท้ายข่าวบุญกันในวันนี้ที่พุทธสุภาษิตบทที่ว่า ศรัทธาพันธติปาเถยัง ศรัทธารวบรวมไว้ซึ่งเสบียงคือกุศลค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันประมวลชนะจรัสโชติพัฒน์ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ